สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการ์ตูนติสนะฮะ อยู่กับผมครับ ฟอร์ดครับ ฟอร์ดีครับผม ก็หายไปนานนะ หลังจากคลิปที่เปิดกระสอบกับกล่องสุ่มนะ ความจริงก็ไม่ได้อยากหายไปไหนแล้วครับ ผมได้เป็นทหารนะฮะ จับได้ใบแดงนะครับ ผลัดสองเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
สามอนุสิทธิ์บุญสุภา
ในวันนี้ก็จะมาพูดประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นทหารนะฮะในช่วงโควิดว่ามันเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเพื่อคนที่จะไปเป็นทหารนะในช่วงโควิดนี้แต่ผมอาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยคนที่ผลัดหนึ่งก็คงไม่น่าทันได้ดูนะหลังจากตัดต่อเสร็จอะไรเสร็จน่าจะเป็นผลัดสองครับถึงจะได้ดูนะฮะมีหลายอย่างที่ผมอยากมาแชร์เลยเกี่ยวกับการเป็นทหารในช่วงโควิดนี้นะฮะไปมาเริ่มกัน ต้องเท้าความก่อนนะว่าผมเป็นทหารผลัดสองปีสองห้าหกสามมันก็มีหลายอย่างอยู่ที่อยากพูดนะแล้วก็ผมก็ได้ลิสต์มาละว่าจะพูดอะไรบ้างน่าจะเป็นข้อมูลให้ทุกคนได้นะสำหรับคนที่จะไปเป็นทหารอย่างแรกเลยวันรายงานตัว ปีนี้ก็จะหนึ่งกรกฎาคมกับวันที่หนึ่งพฤศจิกาเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดตอนแรกเขาก็จะไปวันที่หนึ่งพฤษภาแหละแต่มันด้วย โควิดถึงจำเป็นต้องเลื่อนนะฮะในวันรายงานตัวสำหรับผมนะผมจะเล่าแค่ประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับผมผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่สำหรับผมมันเป็นแบบนี้นะวันรายงานตัวก็คือไปรายงานตัวที่อำเภอประมาณหกโมงเช้านะหลังจากที่เรารายงานตัวกับอำเภอเสร็จผมได้เดินทางไปที่ ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมทบสามสิบสามที่หนองฮ่อเชียงใหม่เนี่ยนะฮะก็จะเป็นการไปรวมตัวกันของ ทหารผลัดสองทั้งหมดเลยเพื่อจะไปแยกดูว่าเราอยู่ค่ายไหนค่ายไหนนะฮะไปถึงเขาก็จะมีการวัดไข้วัดอุณหภูมิว่า อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่มคนปกตินะฮะถ้าสมมุติว่าเราอยู่คนปกติแล้วก็จะเข้าไปในห้องประชุมเพื่อไปคัดไปค่ายงานค่ายนี้แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีอุณหภูมิสูงหรือไข้สูงจะอยู่ในอีกพวกหนึ่งแต่ไปค่ายเหมือนเดียวกันแหละแต่อยู่อีกจำพวกแบ่งเป็นสองกลุ่มเลยนะ เพื่อที่จะไม่มาปะปนกันเพื่อจะไม่ให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นฮะหลังจากที่เราคัดว่าเราอยู่ค่ายไหนเสร็จเราก็จะเดินทางไปที่ค่ายครับมันจะมีทำเอกสาร วัดชุด วัดรองเท้า ดูว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรไหม ตรวจฉี่นะฮะ ตรวจปัสสาวะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือตัดผม หลังจากที่ตัดผมเสร็จ ทำธุรกรรม ทำเอกสารเสร็จทุกอย่างก็จะเป็นการพบญาติเพื่อ อำลงอำลาอะไรกันนี่แหละ หรือว่าเราจะไม่ให้ญาติไปด้วยก็ได้นะ เราจะไปเองเลยก็ได้ หรือให้ญาติไปส่งก็ได้นะ สำหรับที่ที่ผมอยู่นะ ก็ประมาณนั้นนะ สำหรับวันแรกในการเข้ากรม ซึ่งเขาก็มีมาตรการที่ดีในการแยกกลุ่มเสี่ยงกับกลุ่มคนปกตินะฮะ นี่คือ วันรายงานตัว ต่อไป ช่วงเวลาการฝึก ผมแบ่งออกเป็นสามช่วงใหญ่ๆด้วยกันนะ นี่คือการคิดของผมเองนะ ในการเป็นทหารในช่วงโควิด เราจะได้ฝึกหกสัปดาห์ ผมไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะสิบสัปดาห์หรือหกสัปดาห์ แต่ผมคิดว่าน่าจะหกสัปดาห์นะ ช่วงแรก อาทิตย์แรกมันจะเป็นการปรับตัว แล้วก็การทำธุรกรรมต่างๆ คือแจกชุดอุปกรณ์ สิ่งของจำเป็นนู่นนี่นั่น ที่เราจำเป็นต้องใช้ในการฝึกนะ ในช่วงเวลาการฝึกทั้งหกสัปดาห์นะ อาทิตย์แรกจะไม่ค่อยมีการฝึกเท่าไหร่นะ จะเป็นการปรับตัวซะมากกว่า ธุรกรรมอะไรซะมากกว่านะ ในช่วงแรก ต่อไปช่วงที่สองคือการฝึกแบบจริงๆจังๆ ฝึกเพื่อให้เรารู้ว่า ว่าทหารใหม่ควรฝึกอะไรบ้าง มันก็อาจจะหนักหน่อย แต่ก็มันเป็นสิ่งจำเป็นเว้ย มันจะมีการฝึกบุคคลทางมือเปล่า บุคคลทางอาวุธ ฝึกการรบภาคสนาม การกระโจม การเต็นท์ การยิงปืน อะไรโอ้ เยอะแยะ มันก็จำเป็นต้องฝึกนะฮะ ในอาทิตย์ที่สองถึงอาทิตย์ที่ห้านี่แหละมันจะเป็นการฝึก เพื่ออะไรอะเหรอ มันอยู่ในช่วงที่สามเลย คืออาทิตย์สุดท้าย อาทิตย์ของการตรวจสอบ การตรวจสอบคืออะไร การตรวจสอบก็คือมันจะเป็นการตรวจสอบว่าการฝึกของเราอะมีประสิทธิภาพขนาดไหน มันเป็นการตรวจสอบแบบทั้งภายใน แล้วก็มีบุคคลภายนอกด้วย แต่สำหรับผมอ่ะ มันไม่มีบุคคลภายนอกเข้ามาได้ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดพอดี มันก็จะเป็นการตรวจสอบว่าเราฝึกอะไรมาบ้าง นู่นนี่นั่น มันมีแต่ละสถานีสถานีสถานีไปเว้ย ทดสอบร่างกายด้วย ทดสอบการฝึกบุคคลทางมือเปล่า บุคคลทางอาวุธ การยิงปืน โอ้ หลายๆอย่าง ที่เราฝึกมาทั้งหมดเนี่ย ห้าสัปดาห์ทั้งหมดเนี่ยเว้ย เพื่อการตรวจสอบ ถ้าคุณตรวจสอบไม่ผ่านก็อาจจะ มีการฝึกซ่อมอีกทีหนึ่ง ซึ่งคุณก็ควรจะทำให้เต็มที่เว้ย ทำครั้งเดียวให้มันผ่าน จะได้ไม่ต้องมีการตรวจสอบซ่อมอะไรเลย กินน้ำก่อนคอแห้ง โอเค ถ้าผ่านการตรวจสอบเสร็จแล้วใช่ปะมันจะมีวันเดียวแหละ เพื่อวันเดียวเลย ฝึกทั้งหมด เพื่อวันเดียวก็คือวันตรวจสอบ ถ้าคุณตรวจสอบผ่านก็ มันก็ไม่มีอะไรแล้ว ทุกอย่างก็ฟรี ช่วงเวลาการฝึกก็แบ่งเป็นสามช่วงใหญ่ๆนะ ใหญ่ๆ ต่อไป การขึ้นกองร้อย หลังจากฝึกเสร็จหกสัปดาห์ผมได้ลากลับบ้านสิบวันหลังจากกลับบ้านเสร็จสิบวันนะผมก็ได้กลับมาที่ค่ายของผมผมก็ขึ้นกองร้อยเลยหลังจากเราขึ้นกองร้อยมันมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วแหละมันก็ทำตามระเบียบแบบแผน ตื่นให้ตรงเวลาหลับให้ตรงเวลาก็แค่นั้นเรื่องอื่นมันก็ไม่มีอะไรนะการขึ้นกองร้อยอ่ะแล้วก็ต่อไป หัวข้อสุดท้ายนะครับมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้แล้วกันสำหรับ ทหารในช่วงโควิดก็คือ การโดนงดลานะเรื่องการโดนงดลาเนี่ยมันเป็น อะไรที่ทุกคนไม่อยากเจอหรอกแต่ ในระเบียบของทบก็ดีหรือว่าอะไรก็ดีอ่ะ เขาทำเพื่อป้องกันไม่ให้เราไปในที่ที่เสี่ยงเว้ยเราไม่รู้หรอกเราร้อยพ่อพันแม่นี่ การปล่อยลาคุณอาจจะไปดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนไปเที่ยวที่อื่นหรืออะไร แต่มันยังอยู่ในช่วงโควิดอ่ะเขาก็ไม่อยากให้ลาเขาก็งดลาเพื่อไม่ให้ นำเชื้อโควิดกลับมาสู่ ค่ายของเขาไงถ้าคุณเป็นแล้วไปแพร่ให้คนอื่นคนอื่นก็ไปแพร่ให้ คนอื่นอีกจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่มันก็ไปเรื่อยเพราะว่าการอยู่ในค่ายอ่ะมันต้องเจอกับกลุ่มคน เยอะแยะ ต้องเจอกับเพื่อนต้องเจอกับผู้บังคับบัญชาอะไรหลายอย่างเขาก็เลยป้องกันนะฮะ โดยงดลาไปก่อนแต่อย่างน้อยเว้ย เราก็ได้มีมือถือใช้อยู่ ได้มีอิสระ ได้มีเวลา ในการคุยกับพ่อแม่อย่างน้อยเราก็ได้คุยกับ คนที่เราคิดถึงคนที่เรารักนะฮะใช้คำว่าอย่างน้อยเลยเนาะ <laughs> โอเคฮะประเด็นก็มีประมาณนี้ที่ผมอยากพูดเกี่ยวกับการเป็นทหารในช่วงโควิดนะฮะมันก็เหมือนทหารใน ช่วงเวลาปกติแหละแต่แค่การฝึกน้อยลงการขึ้นกองร้อยอะไรมันก็เหมือนเดิมอ่ะมัน ไม่ได้มีอะไรมากแต่สิ่งเดียวที่ทุกคนอาจจะไม่โอเคก็คือการงดลาเนาะแต่เราก็ต้องทำใจอ่ะมันเป็นช่วงโควิดด้วยเขาก็ไม่อยากให้เราลาไปแล้วไปเจอโควิดแล้วนำโควิดกลับมามันก็ไม่ไม่ถูกต้องเหมือนกันอืมก็มีประมาณนี้ที่ผมอยากแบบแชร์ประสบการณ์นะอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนก็ได้หรืออาจจะไม่เป็นประโยชน์เลยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ใครที่มาเป็นทหารในยุคโควิดนี้ก็เตรียมสภาพร่างกายจิตใจเข้าค่ายไม่ต้องเอาอะไรมาหรอกยกเว้นโทรศัพท์ก็พอนอกนั้นเขามีแจกหมดอะ <laughs> ฝากไปถึงพลทหารทุกคนนะครับสู้ๆครับคนที่เป็นหกเดือนก็แป๊บเดียวหนึ่งปีก็สองปีก็อดทนเอานะทุกคนตอนนี้ผมก็เป็นมาแปดเดือนละผมเป็นทหารหนึ่งปีนะผมยื่นวุฒิเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนผมก็จะปลดแล้วเว้ยสู้ๆไว้ทุกคน ผมเป็นกำลังใจให้นะฮะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายด้วย